โครงการแก้ไขปัญหาขยะภายในโรงเรียนหรือโครงการ Clean Man Canduit เป็นโครงการที่ทางคณะกรรมการสภาหนังเรียนโรงเรียนนครสวรรค์ปีการศึกษา2514ได้สารต่อจากรุ่นพี่ปีก่อนหน้ามีงานในการรักษาสิ่งแวดล้อมรักษาความสะอาดและการประยการใช้พลังงานภายในห้องเรียนและโรงเรียน มีการแบ่งสายตรวจเป็น3ส,สายปฏิบัติงานรายงานผลจริงผ่านทางแอปพลิเคชันและยังมีงานกิจกรรมวัน b i g c l e a n n n g Day ให้นักเรียนแต่ละห้องเรียนทำความสะอาดห้องเรียนของตนให้หน่าอยู่ยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ นยไปทำาสาดพนาทความสาดที่ห้องก็ทำให้ห้องมันเรีไปเรยไหมล่ะไปสะอาดกันนะใช่ไหมล่ะเริ่มเลยคุณนายวา เราว่าเราเคท่จำเหมือ้ออไปวันนี้ทำไมงไหวไหมอ่ะโอ้ใครดีกันนามหมด้ห้องเลี้ยงไหนเป็นไ้เด็กวะ Yeah. Yeah. Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking into your heart like that. Ooh. Cool shade stunner, yeah. Owe oh, it all to my mother. Hot like summer, yeah. I'm making you sweat like that. Break it down. Ooh, when I look in the mirror, I'm not too hard to do. I got the superstar glow Making you fall like that Break it down ooh, When I look in the mirror I'm with your heart and you too I got the superstar closer. So ooh To the boogie line Side step right. let it go I'm the next nice sky. Got the right body and the right mind. Rolling up the party Got the.

อยู่ขยาดท่นทีเอเชิญครับ